มาครับ วันนี้พามายามหนูนะครับ วันนี้ก็เช้าวันที่สิบหก กุมภานะครับ มายามหนูนะครับ ดูหมายครับ ดักไว้เมื่อวานตอนเย็นครับ ป่าหญ้าก็กว้างครับ น่าจะมีตัวนะครับ ครับไปดูกันครับ ไปลุ้นด้วยกันครับ จะได้กี่ตัวครับวันนี้ โอ้ อันนี้ไม่ติดครับ มีรอยกินเหยื่อนะครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ ไปดูกันต่อครับ หลังแรกเป่าไปแล้วครับ หลังที่สองไม่มีอะไรครับ นี่ครับ ไปครับ ดูหลังต่อไปอีกครับ โอ้นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ออกมานะครับ ไปครับ ดูกันอีกครับ โอ้หลังนี้ได้แล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับ แต้มแรกครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ อันนี้ก็ลั่นครับ โอ้แต้มสองมาแล้วครับ ตามมาติดๆแล้วครับ นี่นะครับ นี่มันนั่น ผมไม่ยังเนี่ย ไม่จ้ะ ไปครับไปกันอีกครับ ดูหลังต่อไปครับ ทางไหน ทางไหน ดักทางไหน โอ้ทางนี้ครับได้อยู่ครับ นี่ครับ ไปครับดูกันต่อครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ น่าจะมีครับเอาลั่นครับนี่ครับ มีครับ นี่ครับได้ครับตัวสวยๆนะครับ มาครับดูกันอีกครับ เอานี่ก็ลั่นครับ นี่ก็ลั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวนี่ก็ได้ตัวสวยๆครับนี่ครับ เริ่มได้ตัวสวยๆแล้วครับ ไปครับดูหลังต่อไปครับ อันนี้ไม่ลั่นครับ นี่ไม่มีอะไรนะครับ ไปครับไปกันต่อครับ เอานอนอยู่นี่ครับได้อยู่ครับ นึกว่าไม่ นึกว่าไม่ได้หลังนี้ ได้ครับนี่ครับ ครับดูหลังต่อไปครับมีอะไรไหม โอ้ไม่มีอะไรครับ มาครับไปกันต่อครับ โอ้หลังนี้ก็ได้ครับนี่ครับอยู่ข้างในนู้นครับ นี่ไงครับ ไปกันอีกครับ <coughs> มันก็ได้มันก็มีเรื่อยๆแหละครับหนูครับโอ้ นอนอยู่นี่ครับแองแมงอยู่นี่ครับ นี่ครับ มีเรื่อยๆนะครับเอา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 ตกใจหมดครับนี่ครับ นี่ครับดูครับนี่ครับ เสียงใหญ่เลยครับ ไปดูต่อครับ ลุ้นกันต่อครับ ไม่มีอะไรครับ นี่ครับไม่มีอะไรนะครับหลังไปครับดูดีครับเอานี้ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ครับใส่ข้างขวยนี่ครับดูขวยครับ ดูครับเอ้าไม่มาครับ ดักไว้ข้างขวยก็ไม่มาครับ มาครับดูหลังต่อไปครับ ลั่นครับลั่นแล้วครับลั่นแล้วครับดูครับดูครับเอ้าเอ้าเอ้ามีเสียงอยู่ครับ นี่ครับ ได้อยู่นะครับ ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้โห ลั่นครับ ลั่นครับนี่ครับ ลั่นอยู่นะครับ แต่ตัวที่ ทำให้ลั่นครับนี่ครับ ครับลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ อันนี้ติดขาครับ นี่ก็ได้อยู่นะครับ นี่ครับ นะครับดูหลังต่อไปครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับนี่ก็ไม่มีอะไรครับ ไปครับลุ้นกันต่อครับ ไปลุ้นกันต่อครับมีอะไรไหมเอ้าลั่นนะครับ นี่ครับได้อยู่ครับ ไปกันต่อครับ นี่ไม่มีอะไรนะครับ ไปครับ ดูหลังต่อไปครับ เอาหลังนี้ลั่นแล้วครับ ลั่นอยู่ครับนี่ครับ ได้อยู่ครับ ไปครับไปกันอีกครับ ดูกันอีกครับมีอะไรไหม นี่โมไม่ลั่นครับกินเหยื่อไปหมดแล้วครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปอีกครับ ลั่นไหมไม่ลั่นครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไปครับลุ้นกันต่อครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไปครับไปดูกันต่อครับ ดูเรื่อยๆครับนี่ ไม่มีอะไรครับ เอาดีได้ครับ นี่ครับเห็นนอนมาแต่ไกลเลยนะครับ นี่ครับ ไปครับดูกันอีกครับ มีอะไรไหม นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไปไปกันต่อครับ เอานี่ก็ได้ครับ ครับดูหลังต่อไปครับ เอานี่ก็ได้ครับ ครับ ดูกันดีครับมีอะไรอีกไหม น่าจะทางนี้นะครับ อันนี้ครับได้ครับ สามหลังติดกันเลยครับ นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะครับ หนูพุกครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นหนูพุกนะครับ ไปครับดูต่อครับ ไม่มีอะไรครับ ไปกันอีกครับ ดูดิครับ หลังนี้ครับไม่มีอะไรครับนี่ครับ ไปครับดูหลังต่อไปครับ หลังนี้ ดักไว้ตรงนี้หรือเปล่าครับ น่าจะดักไว้ข้างในนี่แหละครับ อ้าวอยู่ทางนี้ครับนี่ครับ นี่ครับดิ้นมาอยู่ทางนี้ครับนี่ครับ ได้อยู่นะครับ นี่ครับดูครับ ได้เกือบเต็มถุงหมากนะครับ ถุงหมากหรือถุงย่ามนะครับ ทั้งหนูทั้งกับดักครับใส่รวมกันมาครับ มาครับมาลุ้นกันเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ของจังมังครับ นี่นะครับ ผลงานของ วันนี้นะครับได้กี่ตัวครับ ลองนับดูสักสอง สี่ ห้า หก เก้า สิบ สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ทั้งหมดยี่สิบตัวนะครับ บันเทิงนะครับ